สวัสดีค่ะ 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 Ricchi Astrology Ricchi คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดูแบบ Random กันนะคะนะใช้ไพ่สองกองเหมือนเดิมนะคะ เป็นไพ่อาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ กับไพ่ทาโร่นะ วันนี้เราจะมาในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร เออ พี่หมอขออนุญาตสับไพ่หน่อยนะจ๊ะนะ เมื่อวานเป็นวันย้ายอะไรนะดาวพฤหัส เออ เมื่อวานเป็นวันย้ายดาวพฤหัส มาดูกันค่ะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดี มาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอสามใบ
Yes!
โว้ เออ โว้
Yes!
ว้าว ทำไมมีแต่ไพ่ดาวหมดเลย เออ ทำไมมีแต่ไพ่ดาวหมดเลย หมายความว่าอะไร นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณเหมือนมีความกลัวหรือกำลังมองไม่เห็นปัญหา ไม่ใช่สิ มองไม่เห็นทางออกนะ มีความกลัวอะไรบางอย่างติดอยู่ในใจนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เออ หลังจากนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันจะค่อยคลี่คลายได้นะ เออ มันจะเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ มันจะถูกมัดรวมนะ ปัญหามันจะถูกมัดรวมนะคะ นะ เออ แล้วมันจะค่อยๆคลี่คลายได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะจ๊ะ ปัญหาต่างๆนานาที่มันเข้ามาในตอนเนี้ย เออ มันอาจจะดูเหมือนไม่มีหนทางแก้ไขทางเขาเรียกอะไร ไม่มีหนทางแก้ไข เออ เหมือนหาทางออกไม่เจออะไรหลังจากนี้นะ มันจะค่อยๆคลี่คลายได้ เออ ลิ้นจะพันกันนะ ดังนั้นที่สำคัญคือตอนนี้คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัว ให้เชื่อใจว่าหลังจากนี้คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆ นานาได้นะคะ นะ เออ เพียงแต่ตอนนี้คุณยังไม่รู้เฉยๆว่ามันจะมันมันอะไรจะจะแก้ไขไปทางทิศทางไหน เออ จะตัดสินใจก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดนะ เออ มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรปู่ค่ะพ่อค่ะ เออ พ่อค่ะพ่อค่ะ ช่วยตอบหน่อยได้ไหมว่าปัญหาต่างๆ นานาเข้ามาจะแก้ไขได้วิธีไหน เออ อ่ะสับไพ่กงผิด
Three, two,
นะคะ
one.
นี่ ให้เชื่อมั่นค่ะ ให้เชื่อมั่นว่าหลังจากนี้หลังจากดาวย้ายนะจ๊ะ หลังจากดาวย้ายในครั้งนี้นะจ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีหนทางออกแน่นอนนะ เออ จะอิ่มจะเต็มนะคะ จะอิ่มจะเต็มจะแก้ไขได้นะ เออ ไม่ว่าจะหนักหน่วงแค่ไหน มันจะมีหนทางออกนะจ๊ะ นะ เออ ให้เชื่อมั่น ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อมั่นในองค์พ่อนะ ว่าหลังจากนี้มันจะแก้ไขได้นะคะ มันจะอิ่ม มันจะเต็มนะ เออ มันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ มันจะกลับมาได้ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่กลับมาได้แน่นอนนะคะ เออ อิ่มไม่มีอดนะ หลังจากนี้จะอิ่มไม่มีอดนะจ๊ะ แก้ไขได้ทุกอย่างนะ เออ อาจจะต้องแต่อาจจะต้องใช้ความสามารถในตัวเองนิดนึง แล้วก็ใช้องค์พ่อช่วยด้วยนะ เออ จากเลขสามเก้านี่นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะจ๊ะ แนะนำให้สวดบทธรรมจักรนะ แนะนำให้สวดบทธรรมจักรนะคะนะ แล้วก็ลองขอขมากรรมดูอะไรดูนะจ๊ะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญสุกุศลนี้ที่เราได้สวดมนต์ก็ดีนะจ๊ะ ให้แก่เทวดาประจำตัวเราให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเคารพบูชานะจ๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแก้ไขได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ เออ ขอให้โชคดีหลังจากดาวย้ายรอบนี้นะจ๊ะ โอเค Ricchi Astrology Ricchi อ่านไพ่ เออ คุณอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะนะ จะได้รู้จะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรในคลิปต่อไปนะจ๊ะ งั้นวันนี้ขอละขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
กดติดตามพี่หมอได้ตามช่องทางต่างๆด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ